เห็นเขาปั่นน้ำดื่มตอนเช้านะฮะ เออ ตามสูตรมีหลายอย่าง เดี๋ยววันนี้จะลองเนาะ ทุกอย่างต้องมีขิงว่างั้น แอปเปิลสองลูก มะนาวสองลูก ส้มสองลูกเนาะ มา เครื่องปั่นเราก็มีนี่นา เครื่องอยู่ในตู้แขกเอตู้ นะ แบบกากแยกด้วย มา ลองดูสิ ดูแลสุขภาพกันจ้า ทดลองกันพี่น้องค่ะ ส้มนี่ยายจ๋าจะปอกเปลือกนะคะ เขาบอกว่ามะนาวไม่ต้องปอกเปลือกเนาะ เพราะปั่นยังไงเขาก็แยกอยู่แล้ว จริงๆแล้วใส่ลงไปทั้งเปลือกก็ได้ เออจริง เพราะเครื่องเราเป็นเครื่องแบบบีบ แบบบีบเนาะ บีบแยกน้ำนะคะ แบบนี้ได้เลย อืม ไม่ต้องห่วงเรื่องเม็ดด้วยนะคะ เอาอย่างนี้เลย ทำทางลัดของข้าวฝาน บอกให้ใส่ทั้งเปลือกเลย แบบนี้ได้ แล้วไว้ดื่มทุกเช้าว่างั้น เดี๋ยววันหน้าเอาอย่างอื่นนะคะ นั่งมองอยู่เมื่อคืนเขากำลังฮิตกัน ฝรั่งก็ดื่มนะคะ สุขภาพ อ่ะ ใส่ขิง วันนั้นไปเห็นกระชาย เออ ไปเห็น อ่า ขมิ้นฝรั่งนะคะ หน่อใหญ่ๆเนาะ เพราะเขาใส่ขิงแล้วก็ใส่ขมิ้นด้วย วันนี้ มีขมิ้นตู้แข็งอยู่นะ อ่ะ แค่นี้นะคะ ทดลองครั้งแรกว่าจะกินได้ไหม ลองมาดูกัน เนาะ วิตามินซียามเช้าพี่น้องค่ะ มา เราใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งขิง เครื่องเราก็มีแท้ๆ เนาะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เรามีแท้ๆ อะไรบอกเลยว่ามีทุกอย่าง มันก็จะประมาณว่าห้าวเป็นช่วงๆนะคะ ตอนนั้นยายจ๋าซื้อเครื่องนี้เพราะว่า ยายจ๋าปั่นไอ้ต้น อะไรนะ เขาเรียกว่า ต้นเซนเดอร์เหรอ ไอ้นอสซาลารี่กินนะคะ พี่น้องขาดูสีสัน ดูสีสันนะคะ ดูนะคะ สีสันอาจจะไม่น่ากินแต่จะลองนะคะ เพราะว่าดูรสชาติ อืม เขาบอกให้ดื่มช็อตแค่นี้ยามเช้า อันนี้ยายจ๋าปั่นไว้พรุ่งนี้ไว้ดื่มตอนตื่นเนาะ วันนี้ดื่มกาแฟไปละ <laughs> เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันจ้า บอกสุขภาพเนาะ เรดบู เอ้ย มีหลายอย่างนะคะ หลายสูตร อันนี้เป็นมะนาวแอปเปิลเนาะ ก็จะออกสีผสมมีส้มด้วยไง <laughs> ลองชิมกันจ้า อืม ดีท็อกท้องนะคะ ด้วยผลไม้ จากสูตร ใน ในเพจนี่แหละเนาะ อืม ดูแลสุขภาพว่างั้น อ่ะ เอา เอาด้วย เอาด้วยจ้า